เอชา เอชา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 
เออ ขอสมา ภัยพี่น้องไทยทุกท่านวันนี้ก็เป็นวันผู้คน วุ่นวายสับสนอลหม่านเขาพากันมาเป็นหมู่ทำไก่ทำหมูกันโลกมากมายทั้งพ่อแคร่แม่ครัวก็เตรียมตัวหาเตาทำหวานทำข้าวคั่วเค็มมาทอดไข่สารพัด จัดหาเตรียมท่าไว้รับแขกสารพัดจัดหาเตรียมท่าไว้รับแขกหวานข้าวเอามาแจกอะไรหมดก็จ่ายฉันยกมือโมทนา ในสถาครั้งนี้นึกปิติยินดีไม่มีอะไรเปรียบได้ขอทวยเทพเทวาจงช่วยมาประสาทพรอย่าให้เกิดเดือดร้อนเลยพี่น้องทั้งหลาย ไปไหนขอให้พบได้ประสบสิ่งประเสริฐเฟื่องฟูชูเชิดจะไปไหนมีชัย
เอ เอชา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  ว่าไปไหนขอให้พบมาได้ประสบมาสิ่งประเสริฐเฟื่องฟูชูเชิดจะไปไหนให้มีชัยแอ น้องมีชัยวันนี้วันสำคัญสำหรับมางานวันนี้ก็นับมาว่าโชคดีได้กุศลมากมาย ว่ามากมายพอพบมาคำยำตาเครื่องไฟฟ้าก็ติดหน้าคนเฝ้าว่าช่างฟิตก็เริ่มมาปล่อยกระแสไฟแต่พอเปิดเครื่องไฟเสียงไมโครโฟนประกาศหน้ากล้องลองตะโกนส่งเสียงไปไกล ว่าสุขสว่างกระจ่างแจ้งก็ไปด้วยแสงไฟส่องรุ่งโรจน์ลอดล่องไปทั่วทิศทั้งหลายดูจะแจ้งแดงแจ๋ด้วยกระแส ไฟฟ้าสุขสว่างดังที่ว่าได้ใช้แสงเขาไว้เมื่อแต่ก่อนมีงานก็ใช้กันแต่ตะเกียงสมัยนี้ก็เงียบเสียงไม่มีใครเอาใจใส่ เดี๋ยวนี้มีเครื่องไฟ รับมาใช้อยู่ประจำมาตกกลางคืนนะยามค่ำเขาก็เปิดนาขายพอเปิดนาเสียงสำเนียงลั่นพวกชาวบ้านทุกคนได้ยินเสียงไมโคโฟนของเครื่องไฟ ชา เอชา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 
ได้ยินเสียงไมโครโฟนของเครื่องไฟ โลกเจริญเดินลุดเรียกมนุษย์สมัยนี้สมัยใหม่นี่มากมีช่างเจริญมากมายได้เกิดวิทยาจิตสมัยวิทยาศาสตร์มนุษย์เหล่านี้ฉลาดขึ้นมามากลาย
เอาเชิบแม่ชา ชิ
รู้จักทำของใช้ส่งไปขายเป็นสินค้ารถปลอดไฟฟ้าอีกทั้งก็รถไฟอีกกระทั่งรถไฟรถเรือเรือล้นบนถนนและแม่น้ำรถเรือล้นหลามนับว่ามากลายพอลงจากบันไดจะไปไหนไม่ต้องเดินนับว่าโลกเราเจริญมันสะดวกกันหลายช่างสุขสีดีประเสริฐที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ได้มาเจอกันกับจุดของที่เราชอบใจ
ชิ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  โอ้ยแม่ ชา ชาชา เอ เอชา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 ช่างสุขนะสีดีประเสริฐนะที่ได้เกิดนะเป็นมนุษย์ได้มาเจอกันกับจุดนะของที่เราชอบใจแอบว่าชอบใจเดินทางมาประสบมามาได้พบมาสาวสาวยังไม่รู้เรื่องราวว่าเสียงเขาบ่นอะไร ฉันดีใจนักหนาที่เกิดมาในโลกเกิดมาก็มีโชคก็เรียกว่าคนนามีชัยมีโชคมีชัยมีชัยก็ไม่ช้ำแม่แช่มมาชื่อนะหวานช้ำมาแกเป็นคนละมีชัย ว่ามีชัยแกเป็นคนละมีชัยว่ามีชัยมีโชคเกิดนะมาในโลกกำลังเจริญนาลายก็แต่สำหรับมาตัวข้าได้เกิดมากับเขามันแสนหนักนะไม่เบามันน้ำไม่ได้ระบายว่าหนักนะอกนะโศกเศร้ามันภูเขาทับสวงมันช่างหนัก ช่างหน่วงหนักทั้งนอกทั้งใน ว่าช่วยด้วยช่วยด้วยให้มาช่วยฉันยกมันจะได้หายหนักอกนหนักใจ เอฮา เอ เอชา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 
มันจะได้หายหนักอกแล้วก็หนักใจ ได้ยินละเสียงช่วยด้วยว่าช่วยด้วยใครมาเรียกใครช่วยเป็นอะไรหรือพี่ชายไม่ทุกข์ร้อน
เอาเชิบแม่ชา
อะไรหรือมีใครเขาตามข้าจะมาขออารักขาฉันจะช่วยแก้ไขหรือโจรเจียกขี่เผาจนเลือนเหล่าหักพังเรียกให้ช่วยจะไม่ชังจะได้ช่วยพี่ชายหรือพ่อแก่แม่ย่าตายหาตายโหงจะให้ช่วยทำโลงมาวานคนทั้งหลาย
อ่ะ อืมไม่ถึงงั้นหรอก
จึงกูกองร้องตะโกนจะให้คนเขาไปช่วยหรือพ่อแม่ของแกป่วยจะมาตามหมอไป
เอ เอ เอชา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 หรือพ่อแม่ของฉันป่วยก็จะมาตามหมอไป ว่าหมอไปพ่อแก่แม่เฒ่าของเราไม่ได้ป่วยที่เรียกให้ แกช่วยเพื่อต้องการจะใช้ ฉันมีรักหนักอกเพราะมันยกกันไม่ออกแสนระกำช้ำชอกแทบไม่อยู่เป็นชายก็ไม่สบายใจคอก็แทบจะบอเป็นบ้าร้อนรักหนักอุลาแทบจะบันอะไร แม่ใจชื่นชื่นชีวิตฉันชื่นจิตนาที่ได้เจอวันนี้ฉันมา พบเธอจะขอบอกนะอรไทยนึกว่าช่วยอำนวยการโปรดสงสารคนโศกมาถูกรักปากอกเสียจนฉันลืมความอายเสียจนฉันลืมความอายโปรดจงช่วยฉันยกให้มันตกจากฉันกำลังมันบีบมันคันฉันไม่มองเห็นใคร แกจงช่วยอย่าบังคับช่วยรับมาให้มันลงเปิดทางเสียให้โปร่งแหวกทางให้รักไป ชา เอชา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 
แกจงช่วยบังคับช่วยรับให้มันลงเปิดทางเสียให้โปร่งแหวกทางให้รักไป ให้รักไป
เอาชาแม่ชา
นึกว่าช่วยอะไรนึกว่าช่วยอะไรแก้ไขกันทางอื่นเพราะหัวคราหน้าลื่นจะช่วยได้อย่างไร ถ้าเป็นละหาบหรือคอนแกมาวอนฉันไม่ว่าจะช่วยเหลือทุกเวลาไม่ขัดข้องอะไร
เอาชาชาชา
นี่มันลักปักอกใครจะยกหยิบออกต้นรักมันงามงอกไม่ใช่ของช่วยง่ายปล่อยให้ตายหน้าเตาให้มันเผายอดอกเขามีรักกันทั้งโลกเหมือนแกเมื่อไร เขามีรักกันลาบลื่นมีแต่ชื่นไม่มีช้ำคนอย่างแกมันละยำต้องให้กินหนังยาย
เอ อา เอ ชาชาว่าคนอย่างฉันมันละยำต้องให้กินละหนังยายเออว่าหนังยายกินไม่ได้หรอกหนังยายอ่ะนอนหนังยายโหใช้กินหนังยายใช่ไหมทองใบ เอาหนังสาวๆไม่ได้เหรอ
หนังสาวๆมันยุ่ย
อ๋อต้องกินหนังยายเหนียวหน่อยอย่างเงี้ย
อ่าเคี้ยวได้นาน
กินไม่ได้หรอกนางยายใครเคยมาเกิดมาพูดจาหยาบช้าสิ่งที่เขาไม่ใช่ ว่าหยาบมาโลนะคนแล พ่อแม่เขาก็มองชอบพูดกันแต่อีช่องที่ไม่น่าจะใช่ว่าหัดมาพูดกันเสียใหม่จะใช้จะอายว่าจามารยาทจัญญาคนเกรงใจยายายไม่ใช่ของกินได้ก็จะมาให้ยากินด้วยน้ำตาลนะกรวดนะหรือกล้วยยังจะพอนอเข้าไกล
ว่าพูดดีแล้วนะเนี่ย
ว่าเข้าไกลมีตำราเล่มไหนมีใครเขากล่าวว่าที่จะมาเขย่าหรือให้กินหนังยายงั้นเอาหนังที่แขนให้แกลองแหนนะกันดูบ้างอร่อยดีกว่าหนังย่างของคุณยาย เอ เอ เอชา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 
งั้นเอาหนังที่แขนให้แก ละดูบ้างอร่อยดีกว่าหนังย่างของคุณละยาย
ลองงาบดูสิ เอาชาบแม่
โวยวายตายหาว่าโวยวายตายหาก็เพราะหน้าเป็นเฮียไม่รู้สึกนึกเสียทำไม
เสียหน้าเลยกู หาว่าหน้ากูเป็นเฮียซะแล้วกูไม่ใช่คนจีนนะเนี่ย
หน้าทนนั่นหน่อย
<laughs> ลัด
ถ้าจะเหมือนไหม
พ่อวิรัตมันหาว่าเราหน้าเป็นไอเฮีย เรานี่มันมันบอดไส้จีนเด้อ
อ๋อเห็นใกล้ตรุษจีนก็อยากจะเป็นเจ๊กเป็นจีนก็เข้ามา
<laughs> บอก
โวยวายตายหา เพราะหน้าเป็นเฮียไม่รู้สึกนึกเสียในถ้อยคำที่ปราศัยขาดจรรยามารยาทถืออำนาจชนิดนี้จะว่าแกชั่วหรือดีเรามาตัดสินได้ถ้อยคำมาสามหาวมหอนเห่าหาเหตุชั่วที่สุดมนุษย์เศษพูดไม่น่า เลื่อมใสคนอย่างนี้สังคมไม่นิยมมายกย่องมันทะลึ่งคลึงปล้องคำที่อภิปรายกลับไปใหม่เธอเจ้าหมาให้กลับไปใหม่เธอเจ้าหมาไปศึกษาเรียนซ้ำเรื่องน้ำคมถ้อยคำที่จะกล่าวไข
ชาแม่ชา อืม
กลับไปให้พ่อแกว่ากลับไปให้ย่าแกสอนไปหาอาจารย์รีบจรเรียนเสียให้เข้าใจพูดจาอย่างแก แต้มแกเป็นเกณฑ์น่าจะเป็นละแพ้เป็นมาดูถูกกันเกินไป
เอ
ฮะ
เอชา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 ว่าพูดจากูเสียงแปรเลย <laughs> มาว่าเราให้กลับไปซะแล้วอุตส่าห์เข้ามาเยี่ยมเยือน
ก็พูดไม่มีระยาทเลย
เออ ว่าพูดจาอย่างแกแม่แต้มแกเป็นเกณฑ์น่าจะเป็นละแพ้เป็นมาดูถูกกันเกินไปอ่ะว่าเกินไปนานนานมาพบหน้ากล่าวหาไม่สมเหตุเอาเรื่องหน้าทุเลศเข้ามาใส่อะไร
เหลี่ยมจัดละ
แกร้ายหรือข้าอะไรจะข้างไหนกันโลนาพูดถึงแกกับข้าใครจะร้ายกว่าใคร ก็แต่สำหรับมาตัวข้าแม้ว่าจะทุกคำไม่คุยโต ทิมตามมาเที่ยวหาเรื่องต่อตายแกจงรู้ดูเอาอย่าให้เขามาเป็นครูนะนอเป็นนาครูชั่วดีอย่างมีดูใครจะเสียจะได้แม่อึกอักงาก็มาเอ่ยเกินเลยไปแล้วเองอีจิกีนี่มันเก่งมันไม่ใช่
ไอ้มาว่าเป็นจิกกี่ยังไงเนี่ย
ก็ว่าจิกีอ่ะ
อุตส่าห์แต่งตัวเรียบร้อยจะมามองเห็นเป็นจิกกี่ได้ยังไงเนี่ย
เออเรียบร้อยนุ่งโจงกระเบนอย่างเงี้ยเหรอแต่นุ่งโจงกระเบนนะผมแกมันหลายสี
อ๋อ
เดี๋ยวทาสีแดงสีเขียวเห็นไหม ดูตาเห็นไหมเวลา
ธรรมดาแฟชั่นใช่เรียบร้อยไปซะทุกอย่างเลยก็เป็นไปไม่ได้หรอก
ตามันเขียว ใช่ไหม กรอบตามันเขียวนึกว่าถูกใครชกมา <laughs> ว่าเออว่าอึกงาอักงาก็มาเอออย่าเกินเลยอย่าไปแล้วเองว่าอีจิกิงนี่มันเก่งแม่มันไม่ใช่ขี้ไก่ ขี้หมาเลยละมึงไง <laughs> เออไม่ใช่ ขี้ไก่ต้องไปตามจิกโก
ว่าเป็นจิกกี่ซะแล้ว
เอามาโต กว่าที่ถามไรแม่จิกกีให้ดินตะเกียกตะกาย ชา เอ เอชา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 
ต้องไปตามจิกโกเอามาโตว่าที่ถามไล่แม่จิกกี้ให้ดินตะเกียกตะกายเจ้าขนาดนี้เชียวไงเนี่ย
ต้องให้ตะเกียกตะกายตาเหลือกตาปริ้นละมือ
อ๋อว่าฉันเป็นจิกกี้แล้วแกไปตามจิกโกมา
ต้องไปหาจิโกจิโกต้องเจอกับจิกกี
วันนี้ต้องเป็นวัยรุ่นซะหน่อยแล้วเนี่ย
ฮิปปี้ก็ต้องเจอกับฮิปโป้
ลองลองเป็นวัยรุ่นดูซะหน่อยวัยรุ่นนี่ต้องใจร้อนใช่ไหมคะ
อ๋อใจร้อนดิ
ห้ามพูดในเวทีพวกจิกกี้จิกโกพูดมากปากโมเป็นนักเลงหัวไม้
เอาชาแม่แอชา
ตัดผมนุ่งผ้า
ชิ
ทำกาเป็นจิกโก
ชิชิ ชิชิ
ดูข้างนอกมันโกแต่ข้างในเป็นขี้ไก่
อาแล้ว ฉันว่าจิกกีเป็นขี้ไก่แกมาว่าจิโกขี้ไก่เมื่อไหร่หรอ
อ่าก็ข้างนอกทำเป็นโก้อะ
ขี้หมูเลยเหรอจิโก
แต่ข้างในเป็นขี้ไก่มันหากินและปลิ้นปลอกปอกหลอกประชาราษฎร์คมขีมีอำนาจไม่เกรงใจเจ้านายในไม่ช้าต้องจัดให้เข้าไปดัดสันดานอิทธิพลและอันธพาลให้มันแพ้พ่าย ขืนปล่อยให้ลอยนวลขืนปล่อยมันลอยนวลมันลบกวนเอาการพักพวกมันเพ่นพลานเที่ยวก่อเหตุอันตภัย อันตภัยข้าจะบอกให้เขารับให้ผู้กำกับเอาไปเก็บพวกไอ้เสือซ่อนเล็บนซ่อนลาย
เอ เอ เอชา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 ว่าแกจะบอกให้เขาจับให้ผู้กำกับมาเอาไปเก็บพวกไอ้เสือซ่อนเล็บมาแล้วนอซ่อนลายว่าหาเรื่องใส่ร้ายว่าซ่อนลายซ่อนเล็บเห็นจิโกก็จะเก็บโทแม่สอยงอนไก่งาว่างอนไก่เหตุนะผลต้นปลายต้องถามไทยทบทวนนะเจ้าหน้าที่ที่ทวนนะตรงหัวตรงท้ายใครผิดท่านก็ทำมาจ้องจำมาหาโจทย์จัดนาทำไปตามโทษกฎหน้าไม้ของไทยว่าสืบดูแลว่าว่าไม่ลายไม่มีอะไรมีเล็บไม่เคยทำให้ใครเจ็บหลอกคนเนี่ยช้ำใจเจ้าหน้าที่ก่อนจะทำเขาต้องถามทวนทีชื่อเสียงฉันก็ไม่มีเขาจะจับมาไปทำไม ว่าไปทำไมไม่มีโทษมีทันพนักงานละเขาไม่ปรับถ้าเจอนมมาถึงจะจับเพราะเป็นของที่ชอบใจ
ตาลุกวาวเลยสิอย่างนี้แล้วก็
เอชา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 
ไม่มีโทษมีทันพนักงานท่านไม่ปรับเจอนมถึงจะจับเพราะเป็นของชอบใจ
ฉันชอบดูด
อะ ตำรวจใช่ไหมที่เป็นอย่างนี้
ใช่สมัยนี้ต้องต้องกินนมถึงสุขภาพสมบูรณ์
อ๋อชอบกินนม
จ้า มันในตอนกินนะมันต้องจับถ้าไม่จับก็กินไม่ได้
ก็เห็นนั่งกินเหล้ากันประจำไม่เห็นกินนมนี่
<laughs> แกไม่เห็นดิตอนกินน่ะ อืมหาว่าเรากินแต่เหล้า
เจอเหล้าถึงจะจับ
เฮ้ยไม่ใช่
อ๋อนมเนาะ
เจอนม
ลืม
อืม
เจอนมถึงจะจับเพราะเป็นของที่ชอบใจ
เชิบแม่ชา
ชอบใจยิ้มแต่แก้ตัวว่าแกไม่ชั่วตำช้าเมื่อได้ฟังวาจาแต่ก็ยังไม่ไว้ใจสำเนียงบอกภาษาโบราณว่าไม่สูญที่ข้าสอสกุลให้เขาเห็นร่างกายเหมือนดังทองก็ลายดูข้างในแล้วไม่คำแต่ข้างนอกเป็นทองคำเรียกว่าปลอมขายเธอซื้อสอยกันแล้วหรือถ้าคนละซื้อไม่รู้เรื่องไปโดนแก ทองเหลืองเอาทองคำมากลายซื้อไปแล้วชอบใจสวมใส่กันประจำเดียวก็เกิดสีดำเพราะของมันหลอกได้พอทองคำหลอกไปเหลือแต่ไส้ทองเหลืองเจ้าของอลูทราบเรื่องแล้วก็นั่งน้ำตาไหลจะซื้อทองเอามาใส่แล้วยังได้ทองแก้คบจิโกโกเกมันจะพายากกาย
เอาเชิบแม่ชา เอ เอชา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 จะซื้อทองเอามาใส่แล้วยังได้ทองเก๊คบจิโกโกเกมันจะพาให้ยากกาย
คบไม่ได้พวกจิโกเนี่ย
ยากกาย โอ้มันก็โกกันดีถ้าเป็นผู้หญิงจิก
จิเก๋น่ารัก
กีนี่สิลำบากกาย ลำบากกายฉันเบื่อจริงเบื่อจริงแม่ผู้หญิง จิกกีฉันเจอมามากมีฉันนึกเบื่อมากมายหญิงจิกกีมันเกว่าชอบเพ ชอบหาแต่งรูปแดกคูล่าไปทำมางานอะไร ว่าแต่งรูปแดกคูล่าแกรู้ไหมแดกคูล่าก็เด็ก
ไม่รู้จักเลย
โอเครู้แต่ภาษานั่นใช่ไหม ภาษาสระบุรีเลี้ยวขวา <laughs> แดกคูล่านี่พวกไอ้นั่นเล่า
ผีดิบเหรอ
อืมนั่นแหละ
อ๋อเคยตอนเป็นเด็กๆเคยดูหนังเหมือนกันนะ
อ๋อเคยดูเหมือนกันนะอีตอนนี้ใหญ่แล้วสิ เอ
พอตัว
อ
พอตัว
พอตัว ว่าแต่งงานรูปแดกคูลาไม่ทำงานอะไร ว่ารวมพวกไปสวนเสเช้าเฮเย็นหาร้องอารำมาทำท่าอยู่ยวนหรือไทย
สมัยนี้ไม่ต้องดิ้น
ว่ามันช่างดัดนะสิ้นดีถ้าจิกีไม่ต้องการนะใครเป็นผัวก็เดือดดาลนะหุงข้าวกินไม่ได้จะยกให้เปล่าเปล่าฉันก็ไม่เอามาปลอบหญิงเช่นนี้ฉันไม่ชอบใจชาย เอ เอ เอชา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 
จะยกให้เปล่าเปล่าฉันไม่เอามาปลอบหญิงเช่นนี้ฉันไม่ชอบและนอใจชาย
ละโอ้ยแม่ชา
เขาว่าจิโก
ชิชีชิชี
แหม พูดแต่จิกกี่ไม่มีค่าเลยนะ
เอาไม่มีค่าที่พวกเนี้ย
สมัยเนี้ยจิกกี่เขาน่ารักนะคุณบุญถึง
เดี๋ยวนี้นุ่นถือกระป๋องเดินดูดตามริมหนองคลองบึงตามถนนหนทาง
มัน ไม่ใช่ว่าจิกกี่แล้วจะรวมชนิดนั้นเข้าไปด้วยเมื่อไหร่แล้วเขามีหลายอย่างหลายระบบ
อ๋อคนละแบบ อ๋อจิกกี้อย่างแกนี่ดีไง
<laughs> ดี
เออไม่
อุดมการณ์แม่ทองใบเขาผิดเขานี่
ไม่ค่อยดูดค่อยดม <laughs>
เขาว่าผู้เขาว่าผู้จิกโกแม่ผู้หญิงจิกกีเขาว่าผู้ชายจิกโกแม่ผู้หญิงจิกกีในเมืองไทยก็มากมีหาได้หมดกันไหมพวกจิกโกทำโกเกมันชอบเก เอาการพูดถึงเรื่องการงานหากินกันง่าย ชอบพอในทางผ่านการงานไม่ประกอบเล่ห์เหลี่ยมของมันชอบเล่ห์เหลี่ยมของมันหลอบเที่ยวละลานใจร้ายเที่ยวแสดงลวดลายแม่มันลายมีฤทธิ์พี่น้องไทยทั่วทิศพี่น้องไทยทั่วทิศพากันวันหรือไทยมันน่าชังกังชินมันหากิน
เชิบชาชา
กันในชั่ว
ชิชิชิ
น่าชังกังชินมันหากินในทางชั่วมันต้องประหารตัดหัวเสียให้สูญหายต้องตัดสินให้สิ้นสุดไอ้มนุษย์ชนิดนี้ให้หมดจากพื้นของที่แผ่นดินของเมืองไทย
ชิชิ เอฮาเอ เอชา ชาชาชา ต้องสัตตินให้สิ้นสุดแหม่ จะตัดสินให้สิ้นสุด <laughs> อืม
จะสิ้นสุดได้ได้จะเป็นอะไรเนี่ยจะพูด
จะ จะเป็นไส้สุด
มันจะไป มันจะไปกันใหญ่กันโตนะฉันก็ชักจะลิ้นพันแล้วนะ
อืม จะตัดหน้าสินให้ไส้เออว่านี่ไงมันติดปากเลยมั้ย จะตัดหน้าสินให้สิ้นสุดไอ้มนุษย์นะเช่นนี้ให้พ้นพื้นของที่นอแผ่นดินไทยว่าถามหน่อยแม่ร้อยรักแม่พูดเพราะชักร้องเพราะใหญ่แล้วนะเนี่ย
ตบหัวแล้วจะลูบหลังแล้วสิ
ไม่ไม่รูปแล้ว ตอนตบหัวก็เตะตูดลง เออว่าถามหน่อยขอโทษนะพูดคำหยาบไปหน่อยนะ ว่าถามหน่อยแม่ร้อยรักแกกลัวนักกลัวหนา
อ๋อ เสียวมัวจะเป็นร้อยอย่างอื่น
กลัวจิโก โกกางะ ว่าโกกากลัวจะลำบากกายแอบลำบากกายมันก็จริงของแกแม่มันก็แน่เหมือนกันนาโรคเราว่าทุกวันมีความมาวุ่นวายถึงตัวข้าก็ต้องตรองว่าเห็นหน้าพ้องกับแกพวกจิโกแต้มแกหลายคนหลายไกลนั่นมันเป็นนาคนอื่นไม่น่าชื่นต่ำช้าคุณนะครับสำหรับข้านี่ไม่เหมือนนะใคร ว่าชื่อเสียงไม่กึกงาก้องอยู่ในกองจิกโก แม่สายซอยลูกโสอย่าไปคิดสงสัย อย่าสงสัยไปเลยแก บอกกับแม่จิกกี่ให้แกเชื่อเงาว่าจริงไว้ใจ
อืมชักอ่อนแล้ว
ชา เอชา ชาชาชา
อย่าสงสัยไปเลยแกบอกกับแม่จิกกี้แกเชื่อว่าจีแล้วก็ไว้ใจ เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างแต่คอนข้างฉันจะไม่เชื่อเพราะผมแดงดอกมะเดื่อเชื่อนักไม่ค่อยได้
เชื่อเหอะ ฉันไม่ได้แดงหรอก
ไม่ค่อยได้เอาเถอะแกกับข้าหมดเวลาที่จะคุยอยู่ที่นี่นะไอ้ทุยเดี๋ยวจะจับมาไถ
หยุดหยุดซะเลยนะ หยุดซะเลยนะ
ควายนี่เขาไม่ถือเลยนะ
อ๋อไม่ถือแล้วเหรอ
ไม่ถือแล้วแหมเห็นไหมเขาเล่นสตงสติงเขายังเอาชื่อของควายมาตั้งกันเนี่ยแหมเขาดังเขารวยกันมาตั้งเยอะแยะแล้ว
อ๋อ คาราบานงั้นไงอืมเดี๋ยวนี้กำลังบานใหญ่แล้วนะคนชอบ
<laughs> เอาเถอะแกกับข้าหมดเวลาที่จะคุยอยู่ที่นี่นะไอ้ทุยเดี๋ยวจะจับมาไทยคุย จะเสียวันเวลาให้เขาจับไปไถนาอย่าได้หนีไปไหนรอโอกาสข้างหน้าวันนี้เวลาน้อยรอโอกาสข้างหน้าวันนี้เวลาน้อยรอไปอีกสักหน่อยอย่าเพิ่งคิดเบื่อหน่ายในวันละหน้าคุยกันละรอวันละเวลาพอนำข้างข้างหน้าหน้าพี่ข้าวเหมือนข้างใน
เอ เอชา ชาชาชาว่าพ่อน้ำค้างข้างนาหน้าลัดขาวมันข้างไหน ตรงไหนอะ
ในอกเสื้อชอบไหม
อ๋อแม่คุณเนยขอให้เป็นอย่างนั้นเถอะสาธุ ว่าพ่อน้ำค้างข้างนาหน้าขาวมันข้างในอะว่าข้างในแม่น้ำกลั่นน้ำมันก๊าซหมดโอกาสนะคุยกันเวลาน้อยไม่นานไม่ทันจะคุยถึงไหน ยังไม่ได้ได้ลิดยังไม่ได้ริด ได้ลานแก้ไม่ทันนาทีจะลักเวลาน้อยอย่าเสียนักโอ้แม่การขไหน ไอ้ที่คิดนะเข้าไว้ว่าล้มละลายไม่สำเร็จแกบอกลาหน้าทุเรศไม่อยากพูดอะไร หัวใจตื้นยืนตันถึงกับกลั้นน้ำตา หัวน้ำตาได้ยินนะคำแกบอกลายืนน้ำตาไหล น้ำตาหยด
โอ้เบะน่าสงสาร
เต้น นี่ปากนะแบะฉันกลัวแกจะพูดก่อนฉัน เออได้ยินละคำบอกลายืนน้ำตาไหล น้ำตาหยดนะเป็นใหญ่เอามือปายมือปามนะว่ามือปามถ้าตามได้แล้วพี่จะตามกันน้องไป ว่าเสียใจจริงๆได้แต่นิ่งเฝ้านึกถ้าได้จุ่มมากันสักจึกไม่เสียใจ แอฮา เอชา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 
ถ้าได้จุ่มกันสักจึกแล้วไม่เสียใจ
จุ่มพิษจุ่มพิษ
<laughs> ฉันไม่ใช่กระปุกหมึกนะเนี่ย
พิษรัก
<laughs> รู้แล้ว
จุ่มพิษรักคิดให้ดูดีๆไม่ใช่หลังน้ำรัก
จุ่มพิษ
โอ้โห
คือจุ่มพิษมันจูบไง
เออฉันก็ไม่ใช่กระปุกรักอีก <laughs> พอหน้าหนังตึง
<laughs> โอ้ ไปไงใหญ่วะน่ะ
ไปยังไงใหญ่
อ้าวว่าไปไปไป
เอาไหนทนทนฟังกันหน่อยนะ
หนัง หนังตึงดีกว่าหนังหย่อนนะ
ผู้หญิงเขาจะว่าหนักไปหน่อยก็ทนทนฟังเอาเถอะ
เอาเถอะ
ยอมกันมั่งสิ
อืมมายอมเดี๋ยวหน้าเวทีไม่ยอมเด็ดขาด